เกือบ120ท่าน ทั้งโรมทั้งที่นี่ด้วย110พระองค์นะ เดี๋ยวจะว่ากันต่อไป ให้เห็นนะ ภาพโดยรวม ทานข้าวเช้าก่อนอาหารเช้าก่อนนะครับจากนั้นก็เข้าสู่โปรแกรมนะฮะไปเที่ยว ชม ฮิปโปโดรม วิหารฮาเกียโซเฟีย 1,476 ปีนะครับวิหารนี้ Blue Mosque วันนี้เขา วันศุกร์เขาปิด นะฮะ แล้วก็จะเที่ยวชมในเมืองทั้งหมด พระราชวังท็อปคาปึ อันนี้คนก็เริ่มตื่น นะคนเริ่มตื่นกันนะ อันนี้ท่านอยู่ใน อ่าวยุโรปนะครับนี่ไม่ใช่ช่องแคบนะครับ ไม่ใช่ทะเลเป็นทะเลเหมือนกันแต่อ่าวในยุโรป มีช่องแคบตรงกลางและตวัดเข้ามาเป็นอ่าวในยุโรป อ่าวในยุโรปนะฮะ และบริเวณนี้อีกเช่นกันที่เป็นที่ตั้งของตลาดตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่เขาเรียกว่าตลาด Spice Market ตลาดเครื่องเทศเดิมชื่อว่าตลาดอียิปต์ เรือจากอียิปต์ เลี้ยวซ้ายเข้ามาตรงท่าเรือตรงนี้และนำเครื่องเทศขึ้นมาสู่ ตลาด Spice Market ด้านขวามือท่าน นี่คือตลาด Spice Market นะครับ นะตลาดเครื่องเทศนะ ก็ ปิดทุ่มครึ่งนะฮะ เปิด